สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีเดือน พฤศจิกา 2568 นะครับ วันนี้ก็อัปเดตราคา 2 รุ่น 2 ราคานะฮะ ก็จะเป็น Honda PCX 160 นะกับเวฟ125 นะฮะ ตัวล้อซี่ลวดนะครับ เวฟ125 นี่จะเป็นตัว 2026 นะฮะที่ มีที่ชาร์จนะครับ ส่วน Honda PCX ตัวนี้ก็จะเป็นตัวซิงค์นะหรือว่าตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ สำหรับ Honda PCX ก็มี มาใหม่อีก 2 สีนะก็จะมีสีขาวกับสีส้มนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนะตัว 2025 นะครับ ตัวท็อปเลยตัวซิงค์นะครับนี่ฮะ ตัวซิงค์ก็จะเป็นเรือนไมล์แบบ TFT 5 นิ้วนะครับ วันนี้ก็เทียบราคานะฮะ เพื่อเป็นแนวทางนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่นะหรือว่า กำลังมองหารถใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะเอาแบบไหนนะครับวันนี้แนะนำก็จะเป็นแบบสายพานกับแบบเกียร์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็แบบเกียร์นะก็จะเป็น Honda Wave 125 ล้อซี่ลวดนะครับ สีแดงนะฮะ ส่วนราคานะสำหรับ Honda Wave 125 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 58,200 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ58,200 นะครับ สีแดงก็จะเป็นสีแดงเงานะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบแบบเกียร์ก็ ตัวนี้ก็ได้นะครับ 58,200 นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ เครื่องยนต์ 160 cc 1 ลูกสูบ 4 วาล์วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Honda PCX นะฮะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 99,900 นะครับ แล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก 1,500 นะครับ ราคารวมจดทะเบียนอยู่ที่ 101,400 บาทนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆเลือกใช้งานแบบไหนนะฮะ 101,400 รวมจดทะเบียนนะครับหรือว่า 58,200 บาทรวมจดทะเบียนนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเวฟ125นะฮะ เวฟ125ตัวนี้ก็จะเป็นดุมตัวใหม่นะครับ ดุมก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะครับ แล้วก็ ระบบเบรกตัวใหม่นะฮะ เบรกนี้จะเป็นแบบ combine brake นะฮะก็คือ เหยียบข้างหน้า เหยียบข้างหลังนะฮะเบรกหน้าก็จะติดด้วยนะครับนี่ฮะ ข้อดีของ combine brake ก็คือเหยียบเบรกหลังนะครับติดทั้ง2ล้อเลยนะครับแต่ว่ากำเบรกหน้านะก็จะติดเฉพาะข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ 58,200 นะครับ ส่วน Honda PCX ก็จะเป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกหน้าหลังนะฮะแต่ว่าข้างหน้ามี ABS นะฮะราคา 101,400 บาทรวมจดทะเบียนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆเลือกแบบไหนนะครับ วันนี้มาเทียบราคาให้นะฮะเผื่อเป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าแต่ละท่านนี่ชอบไม่เหมือนกันนะฮะบางท่านก็ชอบแบบโซ่สเตอร์นะฮะบางท่านก็ชอบแบบออโต้นะครับ ออโต้นี่ขี่ง่ายขี่สบายนะ กดรีโมทนะฮะกำเบรกกดสตาร์ทบิดคันเร่งไปได้เลยนะก็ไม่ต้อง ใส่เกียร์เหมือนเวฟ125นะครับ แต่ว่าราคาก็ต่างกันนะ PCX ก็จะแพงกว่านะแต่ว่าได้เครื่องยนต์160 cc นะ1ลูกสูบ4วาล์วนะส่วนเวฟ125 เครื่องยนต์125 cc 1ลูกสูบ2วาล์วนะครับราคา 58,200 กับ 101,400 บาท เพื่อนๆพี่ๆเลือกใช้งานแบบไหนนะครับอันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะสำหรับท่านใดสนใจนะหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามานะครับที่ 0921577129 นะครับร้านของเราอยู่ข้างสถานีรถไฟอำเภอกระสังนะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะ เงินสดก็ เวฟ125 58,200 นะฮะ PCX 101,400 บาท ราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ